สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูความเปลี่ยนแปลงของบ้านเราชั้นบนนะคะว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันดับแรกคือต้องเปลี่ยนประตูใหม่ค่ะ แม่กิ่งเปลี่ยนประตูใหม่เพราะว่า เด็กๆเจาะเป็นโพรงหมดค่ะ ของเก่าเด็กเจาะเป็นโพรงแม่กิ่งเลยต้องเปลี่ยนใหม่ และความเปลี่ยนแปลงอีกอันนึง ก็คือห้องพักของเราค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งก็คิดตั้งนานว่าจะทำยังไงให้ พระท่านอยู่ได้โดยที่เด็กๆไม่รบกวน แล้วก็บรรพบุรุษของแม่กิ่งด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเด็กๆขึ้นไปนอนบนหิ้งพระ แล้วก็ไป ขุดคุยที่บรรพบุรุษ กระดูกของแม่แล้วก็ของลุงแม่กิ่งนะคะ แม่กิ่งก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงนะให้เด็กๆอยู่ด้วยกันได้ที่ชั้นบน แม่กิ่งก็เลยคิดออกมาทำได้แค่นี้ค่ะ ก็เสือกซื้อนี้มาทำง่ายๆ โคมก็ใช้ท่อ PVC ทำ เนี่ยค่ะ พระท่านของเราก็อยู่ได้เหมือนเดิม บรรพบุรุษก็อยู่เหมือนเดิม โดยที่เด็กๆไม่ต้องเข้าไปรบกวน แล้วก็ลูกๆก็จะอยู่มุมนี้ค่ะ ลูกๆเราก็จะอยู่มุมนี้กัน แม่กิ่งก็จะทำที่นั่งไว้ให้เด็กๆ นั่งชมวิวที่ริมหน้าต่าง เพราะว่ามันจะมีบางกลุ่มบางรุ่นก็จะชอบอยู่แต่ข้างบน แต่แน่ๆลูกแม่กำไลทองกับ พี่ถุงทอง ก็จะต้องชอบอยู่ข้างบนกันค่ะ แต่ตอนนี้แม่ทองมาก็เริ่มมีแจมมาบ้างแล้ว เราก็หมดห่วงไปอย่างหนึ่งว่า <coughs> เด็กๆกับพระเจ้าก็อยู่ด้วยกันได้ เนี่ยค่ะ จะเป็นสภาพนี้ เพราะว่า ถ้าไม่ทำแม่กิ่งก็จะรู้สึกผิดต่อพระเจ้าต่อบรรพบุรุษเหมือนกันที่เด็กไปก่อกวนไปรบกวนอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้ท่านอยู่อย่างสงบของท่าน เด็กๆก็อยู่กันได้อย่างตรงนี้อย่างสบายใจนะลูกนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสภาพความเปลี่ยนแปลงของชั้นบนของเรา ก็จะอยู่กันแบบนี้ แล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้า ห้องแมวข้างหลังก็น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มทำแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้สั่งของไว้เดี๋ยวเขาก็จะมาส่งของ แต่ตอนนี้เด็กๆไม่เล่นกันค่ะ เพราะว่าน่าจะได้เวลานอนของเขา เพราะว่าเล่นกันตั้งแต่เช้าแล้ว ทุกรุ่นเลยค่ะ เริ่ม เหยียดยาวกันหมด อันนี้เราทำเราไม่ได้จ้างช่างนะคะ พอดี แฟนของแม่กิ่งพอจะเป็นงานช่างอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยจะเก่ง เราก็อาศัยทำเองทุกอย่างค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ประหยัด เพราะเราเองก็ไม่ได้มีงบอะไรมากมาย เราอาศัยซื้อของมาเองทำเอง ดัดแปลงเองค่ะ แม่กำไลทองช่วงนี้ก็จะเหงาๆหน่อย เพราะว่า แม่กิ่งเอาพี่ทองเอกทองทิวไปไว้ข้างหลังสวนหย่อม เพราะว่าไม่งั้นช่วงนี้พี่ทองเอกก็เกเรแกล้งน้องๆเหมือนกัน ก็เลยเอาไปอยู่กับทองสร้อยทองสุกทองกวาวค่ะ ให้พี่น้องเขาอยู่ด้วยกัน แล้วก็แม่จรัสศรี แม่จรัสศรีตั้งแต่เขาไปอยู่ที่ทางข้างหลังเขาก็จะไม่ค่อยร้องแล้วค่ะ ไหนเสียงใครร้องลูก ทองหยดร้องทำไม เดินตามแม่ค่ะ เดินร้องตามแม่ เด็กน้อยของแม่มานอนหลับอยู่ตรงบันไดอย่างนี้จะมีใครเดินเหยียบไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวพี่ๆลงมาข้างบนเดี๋ยวก็เหยียบเอานะลูกนะ หนูมานอนอยู่แบบนี้เนี่ย นั่งหลับนอนหลับค่ะ แม่กิ่งก็ไม่อยากจะกวน ให้น้องเขาหลับไป เล่นเหนื่อยกันใช่ไหมลูก เล่นเหนื่อยกันแล้วใช่ไหม เนี่ยค่ะ